สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ ปกติแล้วเวลาเราเลือกที่จะใส่ชุด Garment Set นะ จะมีเสื้อคลุมติดมาด้วย ผมมีวิธีทำให้เราสามารถเลือกที่จะใส่ได้เฉพาะส่วนหัวนะครับ หรือจะใส่ เป็นคู่กับเสื้อโค้ทอื่นก็ได้นะครับ ขั้นแรกฮะให้มาที่กล่องเสื้อผ้าที่แคมป์ครับ เพื่อที่จะเลือกเซ็ต Garment ที่อยากจะใส่ เลือกเสร็จก็ให้ กลับเข้าหน้าหลักของกล่องเสื้อผ้าก็คือหน้านี้นะฮะ ที่จะมีปุ่ม Modify อยู่ด้านล่างนะครับผม ก็คือไปเลือกกันก่อน อยากเลือกอยากจะใส่หัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือโอเคเลือกเซตนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวเอานี้ อันไหนก็ได้ อันนี้ก่อนนะ เซฟออกมา ปุ๊บ ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บนะฮะ ให้กดเข้าไปที่ Modify นะครับ กลับมาสู่หน้านี้แล้วให้กดเข้า Modify มาเลือก Hood เป็น Down นะครับ โอเคนะ เสร็จปุ๊บให้ไปที่เสื้อโค้ท หมวดหมู่ของเสื้อโค้ทอะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บ คือตอนนี้มี2ทางเลือก ถ้าอยากจะใส่คู่กับเสื้อโค้ทอื่น ก็คือให้เลือกเสื้อโค้ทอื่นนะฮะ โอเคนะ แต่ถ้าไม่เอาเสื้อโค้ทก็คือให้เลือก no coat นะครับผม พอ no coat เสร็จปุ๊บขั้นต่อไปนะครับ ให้ไปที่ม้านะครับผม ให้เลือกชุดอะไรก็ได้ที่เราเซฟไว้นะฮะ โอเค เสร็จปุ๊บ ให้เลือกให้กลับไปเลือกเป็นชุด custom outfit อีกทีครับผม เป็นอันเสร็จพิธีครับ ก็คือนี่ฮะ ก็คือใส่ garment set โดยที่ไม่มีเสื้อโค้ท โอเค ใครชอบวิดีโอนี้ หรือเห็นว่าวิดีโอนี้มีเป็นประโยชน์นะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ